ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับต้นนะครับจาก Goodmorning Music นะครับ อุปกรณ์ดนตรีเครื่องดนตรีเพื่อคนดนตรีนะครับโอเค ก็ในวันนี้นะฮะ จะมานำสินค้านะครับ ก็สินค้าที่อยู่เราในวันนี้ก็คือนี่นะครับ กลองชุด CMC นั่นเองอ่านะฮะกลองชุด CMC นะฮะชุดนี้จะเป็นอ่าเป็น Prelude นะครับเป็น CMC Prelude Poplar นะฮะก็จัดอยู่ใน Prelude Series ของแบรนด์ CMC นะครับ โอเคนะฮะแล้ววันนี้ที่เห็นอยู่จะมีสามชุดหลักๆด้วยกันนะฮะ โอเคก็แต่ว่าสามชุดนี้ก็จะเป็น Prelude ทั้งหมดเลยนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าสามชุดนี้เป็นสินค้ามือสองนะฮะเป็นสินค้ามือสองที่อ่าอยู่ในร้านเรานะครับ Goodmorning Music นะครับ โอเคแต่ว่าเราก็ไม่ได้ขายทั้งสามชุดเนาะเพราะว่าอันนี้จะเป็นสินค้าที่เอาไว้โชว์นะฮะอย่างช่วงที่ก่อนจะมีสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ ตัวนี้เอาไว้ ให้ลูกค้านะครับเช่า นะครับเช่าออกงานอะไรเงี้ยเช่า band gear เครื่องดนตรีอะไรอย่างนี้ นะฮะโอเคแต่ที่ที่ขายอยู่นะครับก็จะมีมีตัวนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นแต่เป็นเป็นมือสองก็เป็น Prelude Poplar เหมือนกันนะฮะ นี่ดูลายไม้สวยสีขาวเลยนะฮะแต่ว่ามือหนึ่งก็มีนะครับอ่ามือหนึ่งสำหรับใครที่สนใจนะฮะหรือว่าอยากได้แบบมือหนึ่งของใหม่ใหม่ใหม่ๆเลยนะฮะก็สั่งกันมาได้ที่ทาง Goodmorning Music นะครับโอเคสั่ง inbox เข้ามาเลยก็นี่ครับ อ่าเดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดู นี่ครับ นี่เห็นไหมเอ่ย อ่า อันนี้ เป็นเป็นของมือหนึ่งนะครับสั่งเข้ามาได้เลยนะฮะรูปครับมี นะฮะอันนี้เอามาให้ดูสามชุดนะครับมีสีม่วงด้วยสวยๆสีดำนะฮะ มีมีสีให้เลือกมากนี้เดี๋ยวว่าจะอ่าได้ได้โพสลงในเพจไปแล้วเนาะมีหลาย หลายสีนะครับให้เลือกกันเลยนะครับของมือหนึ่งนะครับโอเคมาพูดถึงอ่าสเปคกันดีกว่าเมื่อสั่งชุดนี้แล้วจะได้อะไร ไปบ้างนะครับก็หลักๆจะเป็นจะได้ตัวกลองนะครับก็จะมีสี่ใบ นะครับอ่าก็จะมีด้วยประกอบด้วยทอมหนึ่งทอมหนึ่งจะเป็นทอมสิบนิ้วนะฮะ นะครับผมเป็นทอมสิบนิ้วอ่าทอมสองอันนี้เป็นสิบสองนิ้ว นะฮะสิบสองนิ้วนะฮะแล้วก็ floor tom นะครับ floor tom จะเป็นอ่าสิบหกนิ้วนะครับอ่าแล้วสุดท้ายนะครับกระเดื่องหรือ bass drum นะฮะ bass drum จะยี่สิบสองนิ้วนะครับโอเค อันนี้ก็คือหน้าตาของมันนะครับตัวที่ขายอยู่ตอนนี้เป็นสินค้ามือสองสำหรับมือหนึ่งก็ สั่งเข้ามาได้นะครับโอเคมีอยู่สามตัวหลักๆนะฮะอ่ะแล้วมีอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้อ่าเราไม่ได้ขายนะฮะแต่ว่าเป็นตัวอยากให้อยากอยากให้ดูนะฮะเพราะว่าโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบนะฮะตัวนี้นะครับสีมันอ่ะดูดูก่อน อ่าเป็นไงบ้างฮะนั่นไงเนี่ยครับคือดูจากสีแล้วอ่ะมันเหมือนกับอ่าในเรื่อง Star Wars ไอตัวอะไรนะ Storm Stormtrooper นะฮะคือมันแบบสีขาวดำมันตัดกันเนี่ยมันมันเหมือนแบบ robot มากเลยคือสีมัน มันน่าออกแบบนี่จริงๆเลย <laughs> น่าลุยมากนะฮะโอเคอันนี้ก็คือหน้าตาของมันตัวนี้ยังไม่ได้ขายนะฮะ โอเค โอเคเอาพูดเอาเมื่อกี้ลืมเมื่อกี้ขออภัยนะฮะลืมบอกไปนะครับถึงสเปคนะฮะยังไม่หมดนอกจากกลองสี่ใบแล้วที่เรามีให้ก็คือ tom mount นั่นเอง tom mount คืออะไรก็คือตัวนี้ นะครับ tom mount คือตัวนี้นะฮะก็จะเอาไว้จับจับทอมนะฮะจับทอมหรือว่าจะมีศัพท์ที่เรียกกันง่ายๆก็คือเขาควายนั่นเองนะฮะเอาไว้จับนะฮะมีให้เมื่อสั่งชุดนี้นะจะได้สองชุดเอ้ยไม่ใช่สองอันจะมีให้สองอันนะครับไม่รวมไม่รวมขาแฉเนาะขาแฉหรือขาฉาบเนี่ยครับขาขาบูมพวกเนี้ยเนี่ยขาบูมก็คือมันมันพับได้นะฮะไม่รวมแต่ แต่สั่งแยกได้นะครับมีเหมือนกันนะฮะสำหรับขาฉาบ CMC นะฮะขาบูมนะฮะสั่งแยกสั่งแยกได้เลย นะครับก็มานี้นะครับทั้งทั้งสามชิ้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูให้ดูหน้าตาของแต่ละชุดกันไปก่อนเนาะ โอเค สั่งเข้ามาได้ครับทั้งมือหนึ่งและมือสองนะฮะ นะฮะอ่ะดูตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้อ่ะก็ดูหน้าตาของมันนะฮะแม้แต่ตัวนี้อ่ะพูดถึงตัวนี้หน่อยเนาะ อันนี้จะเรียกว่าอ่า gig port นะที่แบบว่าเอาไว้แบบอ่าเจาะไมค์หรือว่าอะไรเงี้ย อ่าตัวนี้ไม่ไม่มีให้ไม่มีแถมให้กับกลองแต่ แต่ สั่งได้ครับ <laughs> สั่งได้นะฮะสั่งได้ทุกอย่างนะครับถ้าสนใจสั่งเข้ามาเลย นะครับโอเคก็โดยประมาณนี้นะครับทั้งมือหนึ่งและมือสองสามารถอ่าสั่งสั่งกันได้นะฮะโอเคนอกจากกลองชุดนะครับอ่าพูดถึงแบบ CMC กันหน่อยนะฮะก็อ่าลงไปนะฮะก็ทั้ง มันมีกลองชุดแล้วเนาะก็จะมีที่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ snare นั่นเอง snare นั่นเองนะฮะ snare CMC เนี่ยก็สั่งเข้ามาได้นะครับทั้งมันมี snare Prelude นะครับแล้วก็รุ่นอื่นของ CMC นะครับเดี๋ยวจะมาอ่ามาแนะนำอีกทีนึงเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่ที่ร้านเรานะครับแต่สั่งกันมาได้เนาะถ้าอยากได้ตัวไหนนะฮะสั่งเข้ามาได้นอกจาก snare แล้วที่ขาดไม่ได้สำหรับมือกลองนะฮะก็คือเก้าอี้กลองนั่นเองนะฮะเพราะว่าคง ไม่ไม่ค่อยมีเนาะมือกลองที่จะยืนตีเหมือนแบบเครื่องอื่นเบียร์กีตาร์อะไรอย่างเงี้ยหรือนักร้องต้องนั่งตีนะครับเก้าอี้กลองก็มีนะครับเก้าอี้กลอง CMC นะฮะอย่างที่ตอนนี้เรามีอยู่ก็เป็นอ่าเป็นแบบเบาะอานม้า นั่นเองเบาะอานม้าก็จะแบบไอ้ที่มันไม่ใช่เบาะกลมๆอ่ะจะเหมือนแบบเหมือนอานม้านั่นแหละ นะฮะไม่มีไม่มีภาพมาให้ดูเนาะ มีภาพไหมแบบนึงนะ โอเคไม่เป็นไร นะครับกลองในเก้าอี้กลอง CMC นะครับก็สามารถอ่าสนใจนะครับสนใจ ทักเข้ามาได้เลยนะครับสั่งได้นะฮะเก้าอี้กลองชุดนะครับ โอเคนอกจากเก้าอี้กลองชุดนะฮะก็จะมีอย่างหนึ่งก็คือไม้กลองนะฮะไม้กลองก็สั่งได้นะไม้กลอง CMC นะนอกจาก CMC จะมีอาแบรนด์อื่นด้วยนะฮะโอเคแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะแบรนด์ CMC มีทั้ง ห้า เอ เจ็ด เอ ทุกขนาดนะฮะสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ สนใจนะครับอย่าลืมนะครับฝากอีกทีนะครับกับ Goodmorning Music นะครับจำหน่ายเครื่องดนตรีอุปกรณ์ดนตรีเพื่อคนดนตรีนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะทุกคนฮะ เป็นไงบ้างฮะ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะจะลากันไปก็จะให้เห็นภาพกันหน่อยเนาะ